นี่นี่
นะคะสำหรับใครที่สนใจ
โอ้โหซื้ออะไรครับเนี่ย
จิ้มในตะกร้าด้านล่าง
พี่น็อตครับ
ซื้อน็อตได้ทำอะไรบ้าง
ตัวนะคะเลือก
ได้สี่ตัวครับ
สี่ตัวมาที่ไหนอะ
คุ้ม เลยนะคะ
มาจาก แถวสะดูนะครับ
สะดูโอ้โหไกลไหมเนี่ยมาได้น็อตสี่ตัวเนี่ย
ครับ ไม่ค่อยไกลครับ
ตัวเท่าไหร่
ตัวละห้าครับ
ตัวละห้าบาทคุ้มไหมเนี่ยค่าน้ำมันมาเนี่ย
คุ้มครับ เลยมาพี่ไปชนะมา
เคยมาชัยนาทมาโอเคครับขอบคุณครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนึกว่ามาตั้งไกลซื้อน็อตเดี๋ยวไม่คุ้มค่าน้ำมันนะดิ
ครับ สวัสดีครับ
นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามานะครับสะดู ประมาณกี่โลสะดูเนี่ยจากนี่ ยี่สิบถึงปะไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงไง โอ้สิบหกโลก็พอสมควร โอเคครับขอบคุณครับ มานะครับลูกค้าซื้อของนะครับมาได้น็อตสี่ตัวนะครับน็อตโปรละห้าตัวละห้าบาทน็อตเชงนะครับนี่ก็ลูกค้ามาอีกแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านนะครับว่า ยังไงบ้างโอ้โหดูดิ
หน้าไฟนะคะพี่ใครที่สนใจก็อย่าลืมตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะตอนนี้ก็ได้ร้อยยี่สิบ
หน้าร้านก็ เรื่อยๆนะครับลูกค้าเยอะมากครับมีลูกค้ามาอีกแล้ว
แล้วนะคะใครที่สนใจนี้แบบ
นี่
ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทคุ้มมากค่ะทุกคนใครที่สนใจก็อย่าลืมจิ้มในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ
นี่จิ้มได้เลยค่ะ